Mitsubishi Pajero Sport มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามพัน วี หก สองร้อยสิบเก้า แรงม้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสาม รถบอดี้ตัวถังสวยนะครับ สีเต็มภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน รถไม่เคยชนหนักนะครับผม รถเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เอารถไปพร้อมใช้งานแน่นอน warranty หลังการขายอีก สาม เดือนนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาท บวกลบนิดหน่อยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาท บวกลบนิดหน่อย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รับซื้อหรือเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม เนี่ยครับ มาพร้อมกับแม็กสิบแปดยางหล่อมาให้เลย ยางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยางยี่ห้อนิสโตนะครับผม ได้โช้คแต่งมาสี่ต้น สปริงแต่งนะครับผมขับนุ่มๆหนืดๆสบายๆเลย บันไดด้านข้างมีมาให้นะครับ สวยๆเลยนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟใต้กันชนเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ มีตัวฉีด ฉีดไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่า เสียงเครื่องเงียบๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี หก เครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองร้อยสิบเก้า แรงม้า ขับมันมากครับพี่น้องนะครับ อยากให้ประหยัดต้องเอาไปติดแก๊สนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในก็สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับผม เบาะนั่งคู่หน้านะครับ ปรับเลื่อนเอนด้วยระบบไฟฟ้านะครับนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับอ่า อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะฮะ อ่าแอร์แบ็กสองใบฝั่งคนขับที่พวงมาลัยใบหนึ่งแล้วก็ฝั่งคนนั่งที่คอนโซลอีกใบหนึ่งนะครับผมพวงมาลัย multi พวงมาลัยเนี่ยเป็นอ่าตัวนี้เป็น cruise control นะครับล็อกความเร็วได้นะครับ มี paddle shift ที่พวงมาลัยนะครับ ผมขับมันๆเหมือนเกียร์ธรรมดาได้เลย ไมล์กิโลวิ่งมา สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ manual เกียร์ออโต้นะครับผมภายนงภายในสะอาดเบาะเป็นเบาะหนัง สวยๆดำๆดุๆดันๆ แบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับ หาอยู่ทักมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด นะครับ ดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการผมน็อตจัดให้นะครับผม สนใจอยากรู้ว่าผ่อนยังไง เอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างก็ยกหูโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ตัวนี้จะเป็นแอร์ราวเรียบร้อยนะครับ ปี สองพันสิบสาม จะเป็นแอร์ราวสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ สนใจยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เข้ามาทดลองขับดูก่อน นะฮะ รถก่อนออกนะครับ ทางเรายินดีให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คความพร้อมให้ก่อนส่งมอบนะครับผม นะฮะในกรณีลูกค้าเอารถออกไปใช้แล้วนะครับ เครื่องพังเกียร์พังนะครับ แอร์ไม่เย็นกระจกไฟฟ้าไม่ขึ้นนะครับ ทางเรายินดีให้บริการซ่อมให้ฟรี นะครับผม ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งเป็นรถที่น่าใช้นะ ถ้าผมมองนะปาเจโร่เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลย ช่วง ช่วงล่างเขาหนึบดี นะฮะ สนใจนะครับ ยกหูโทรหาผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการ ขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็จะมี เพจเต็นท์ลุงระลาบออโต้คาร์เฟซบุ๊กเพจรถบ้าน TikTok NOT Not YouTube PET รถบ้านออโต้คาร์ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ฝากเข้าไปกดแชร์ฝากเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ผมน้องจัดให้นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ก็ขอบคุณครับ